สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับติงลี่ Channel มาครับเมนูบ้านๆมาอีกแล้วครับ ไม่ได้กินนานแล้วครับ ก๋วยจั๊บญวนครับก๋วยจั๊บญวนยั่วๆครับ ปรุงก่อนนะครับ ซื้อเข้ามาครับ
อะไร
ถุงละห้าสิบบาท จ่ายตังค์ด้วย ปรุงก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ใส่เข้าไปกระเทียมเจียวมีกระเทียมเจียวครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะพริกน้ำมัน
พริกเผา
โอ้โห เยอะไปป่ะเลือดอ่ะ
เหนื่อยคนเยอะอะ ใหญ่เนี่ย
กินหนึ่งส้มก็ตัวหน่อย
ตัวเล็กอะ
ตอนไหนก่อน
ตัวเล็กจะตาย ไม่มีใครเขารู้หรอกว่าหนูตัวใหญ่ เขาไม่เคยเห็นนี่ ได้ยินแต่เสียง เคยเห็นปะวะ ไม่เคยอะ
ไม่ใส่พริกน้ำมันเหรอ
อยู่นี่
พอครับ ลองดูก่อนครับ มาครับแซ่บๆด้วยกันครับใครยังไม่ได้กินข้าวกินปลาหาข้าวหาปลามานั่งกินด้วยกันนะครับ รับชมอยู่จังหวัดไหนก็ทักทายเข้ามาพูดมาคุยกันได้นะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ รับชมกันตอนกี่โมงสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มหืมพ่อแม่พี่น้อง ให้เลือดกะคลากันเลยพวกเนี้ย เต็มจานเลยพ่อแม่พี่น้องห้าสิบบาท เอาเลย
อะไรทิชชู่
ก๋วยจั๊บก็จะเป็นประมาณนี้แหละ อืม หมูยังไม่ตายครับ เราขอไปพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับหมูกระโดดครับ
ไม่ตัดนะ
อะไร
ไม่ตัดนะ
อืม นี่ ใส่เข้าไปอีกครับพ่อแม่พี่น้องพริกน้ำมัน มันต้องเผ็ดๆครับ นี่ ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บยวน ใช่ไหมครับเขาเรียกกันก๋วยจั๊บญวนหรือเปล่าครับ น่าจะใช่แล้วครับ อืม เป็นยังไงเนี่ย อืมแซ่บ อืม เป็นเรื่องแล้ว ใส่ซ้ำเข้าไปอีก
พูดเผ็ดอ่ะ
มันเป็นพริกน้ำมัน
อืม ตอนแรกสีมันจางอะเนาะ
อืม อืม
ไม่สอง
มีตีนไก่ด้วยครับ มีเลือดมีหมูยอ มีหมูสับ ใครที่เข้ามารับชมและยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เด็กตาด้วยนะครับกับกับข้าวบ้านๆครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ
ใช่ สี่ชิ้นอ่ะ
อืม
หนูให้พี่ไปหนึ่ง หนูให้สาม
กินหมด
ไม่หมดละ
อะไรไม่หมด
ทั้งหมดเลยอ่ะ
ทำไม
ฮะ
ทำไม
เยอะ
เยอะตรงไหน ซื้อยี่สิบบาทก็ไม่ขาย
ของ
น่าจะได้จะเส้นแล้วมั้ง
อืม
ฝนแรงแล้วครับจังหวัดตราดครับ แรงได้กี่วันครับ อือหือ อืม อือหือ อื้อหือ อืม เยอะ <coughs> เนื้อหมด หมูสับ น้ำแดงเนี่ย อืม แสบ แสบริมฝีปากเลยครับ
อยู่ข้างบนเลย นั่นแหละ ฐานก็มีอยู่ ลงไปพักหนึ่งนิดหนึ่งแหละ ของไทยก็ของไทยเราเนี่ย ทีนี้ก็ ลงไปนิดเดียวก็ถึงไร่ผมเลย เขาตั้งฐานอยู่นั่นเลย ครับนั่นแหละ นั่นแหละปีสองสองสอง ประมาณสิบสิบห้าไร่โอ้จะได้จริงเราก็มันตั้งฐานอยู่ในนั้นเลยก็ทำได้สองปีเลย ทีนี้ก็อุทยานไปเห็น
อื้อหือ
เอ่อ ไปเห็นปุ๊บนี่เขาก็ไล่ผมเอ่อไม่ไม่ให้ผมไปทำต่อนะ ทีนี้เขมรมันก็ก็อยู่อยู่พรมแดนนี่มันลำบากมากเลยครับระแวงทุกเวลาเลยนี่ผมก็เตรียมตลอดเลยเอ่อ นั่นแหละเตรียมไว้ อยากให้อยากให้ยิงเลยเดี๋ยวมันจบไปนะ นั่นแหละเขา
โอ้โห ปะโท ใส่เข้าไปอีกครับพ่อแม่พี่น้อง ปากเจอเลยทีนี้ เอาครับ โอ้ยไม่ไหวแล้วครับเผ็ดครับ หมดแล้วครับ เอาครับเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมกันนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับกดกระดิ่งด้วยครับ